สวัสดีจ้า ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็ได้มาพบกับดอกไม้ นี่เลยสีเหลืองสะดุดตาสวยงามมากๆเลยนะคะ ดอกไม้อันนี้ก็คือ ดอกเอื้องผึ้งนะคะ เอื้องผึ้งนะคะก็เป็นบรรดากล้วยไม้ ที่มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เอื้องผึ้งนะคะก็เป็นหนึ่งใน150ชนิด ของกลุ่มกล้วยไม้สกุลหวายนะคะ นี่เลยดอกสีเหลืองก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้สมพรก็มาพบเจอ แล้วก็สะดุดตากับ ดอกสีเหลืองสวยต้นนี้เลยนะคะ เอื้องผึ้งนะคะก็เป็นกล้วยไม้ที่อิงอาศัยนะคะ อันนี้ก็จะเกาะอยู่บนต้นมะม่วงนะคะ ดอกก็จะมีสีเหลืองแบบนี้เลย ดอกนะคะของเอื้องผึ้งนะคะก็จะมีกลิ่นหอมในช่วงกลางวันนะคะ สีเหลืองสดใส แรกบานนะคะ ก็จะมีสีเหลืองอมเขียว ระยะต่อๆไปนะคะ ก็จะมีสี จะเข้มขึ้นนะคะ จนเป็นสีเหลือง สดอมแสดนะคะ นี่เลยดอกก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดอกก็น่ารักน่ารักนะคะ ก็มีจำนวน ดอกไม่แน่นจนเกินไปนะคะ แล้วก็ผิวไหวได้ง่ายยาม โดนลมนะคะ กลีบเลี้ยงและกลีบดอกนะคะ ก็จะมีสีเหลืองเข้ม นี่เลยกลีบปากแผ่กว้างนะคะ มีแต้มสีส้มด้วยนะคะ ที่โคนกลีบ นี่เลยดอกบานก็ จะมี กลิ่นหอมในช่วงกลางวันนะคะ เอื้องผึ้งนะคะก็จะออกดอกในช่วงเดือน กุมภาถึงเมษานะคะ ก็จะเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เอื้องผึ้งนะคะก็จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะคะ เราก็สามารถนำหน่อของเอื้องผึ้งนะคะ ไปแปะติดกับขอนไม้ หรือต้นไม้ก็ได้นะคะ หรือจะนำมาใส่กระถางก็ได้นะคะ ก็จะเอากับมะพร้าวนะคะ มาแปะ แล้วก็เอาเชือกมัดนะคะ เพื่อให้รากเดินได้ดีแล้วก็ได้เร็วนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งดอกไม้นะคะ ที่น่าปลูกมากๆเลย ดอกก็กระจิ้วริ้ว สวยงามนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ ลองหามาปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ ตามต้นไม้ใส่กระถางใหญ่ๆนะคะ ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาชม ดอกเอื้องผึ้งสีเหลืองสวยงามต้นนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สมพรทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ